สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จสวยๆนะคะ เป็นแบบไม่มีกรอบนะคะ แบ่งปันองค์ละ สองร้อย บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีแบบโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ทุกรายการ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นสมเด็จฐานแซมนะคะ เนื้อสวยๆเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นตายางนะคะ หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองนะคะ จะเป็นสมเด็จฐานคู่นะคะ หมายเลขสามค่ะ สามก็จะเป็นสมเด็จฐานคู่นะคะ หลังก็จะเป็นเรียบค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ นี่นะคะจะเป็นเนื้อเก่าๆแห้งๆนะคะ ไปนะคะเป็นหมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้านะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลขหกค่ะ หลังก็จะเป็นตายางนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ เกศทะลุซุ้มสวยๆนะคะ เนื้อหาเก่าๆนะคะ หมายเลขแปดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขเก้านะคะ หมายเลขเก้าค่ะ นี่นะคะพิมพ์สวยๆนะคะ หมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบนะคะ สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดจะเป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ นี่นะคะเม็ดดำเม็ดแดงนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ สิบสามค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขสิบสี่นะคะ สิบสี่นะคะจะเป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้ายค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะ หมายเลขสิบห้าค่ะจะเป็นสมเด็จ พุทธซ้อนนะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะก็มีสิบห้าองค์นะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ